สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ oppo A ห้าสาม ตัวใหม่หน้าจอแตก ทัชสกรีนได้แต่ว่าจอทัชสกรีนมันร้าวเนาะ อันนี้เราจะแกะเปลี่ยนหน้าจอ อันนี้น่าจะได้เป่าออก เพราะว่าจะเอาจอไว้ลอก อันนี้จิ้มซิมออกก่อน รุ่นนี้ถอดฝาหลังผ่านะคะ ผ่าผ่าฝาหลังออก ฝาหลังต้องได้ผ่า เพราะว่ามีน็อตอยู่ใต้ ใต้ฝาหลัง เนี่ยค่ะ ฝาหลังต้องได้ผ่าออก เพราะว่าน็อตมันจะอยู่ข้างใต้ ค่ะ อันนี้เอาฝาหลังออกแล้วถอดน็อตออกได้เลย อันนี้คือเป็นน็อตสี่แฉกนะคะ น็อตต้องถอดทุกตัวเลย ส่วนบนส่วนล่างถอดออกให้หมดเลย กระเด็นไปตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยหาใส่เนาะ อันนี้เทสจอใหม่ก่อน แพรสแกนกลัวมันขาดก็เอาออกไปก่อนเนาะแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออก ตัวนี้ส่วนหน้าจอของลูกค้าที่มาก็คือตัวหน้าจอทัชสกรีนแตกเห็นภาพทั้งหมด อันนี้เราจะ แกะไม่ให้จอแตก จะจอไว้ลอกอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ นี่เราต้องเป่าออก รุ่นนี้จะเป็นรุ่น oppo A ห้าสาม แล้วจะเป็นกล้องในจอ เพราะว่าตรงตำแหน่งที่แตกมันบังกล้องหน้าพอดี อันนี้เป่าเพื่อจะให้กาวมัน คลายตัวไม่ต้องไอ้นี่แน่นมาก อันนี้เราต้องถอดแบบระวังไม่ให้จอข้างในมันแตก เพื่อที่เราจะได้ ไว้สั่งทัชสกรีนมาลอกได้
ไอเก้าสองพันสิบเก้าเปลี่ยนจอ
อันนี้ถอดจอเก่าออกแล้วเราต้องทำความสะอาด ตรงคราบกระจกอันเก่าออกให้หมดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจอใหม่ที่ใส่เข้าไปมันจะแตกง่าย แล้วก็ทำความสะอาดพวกเศษกระจกนี้ออกให้หมดเลย อันนี้เทสจอใหม่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วประกบโครงหลังเข้าไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะติดกาวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราต้องบีบโครงจอเข้าไปก่อน เพราะถ้าเราติดกาวก่อนมันจะใส่โครงจอไม่ได้ เวลาใส่โครงจอมันจะต้องบีบจอจอมันจะแตกง่าย ค่ะ อ้าว <laughs> ลืมปุ่มสแกนลายนิ้วมือ รีบจัด ดีนะไม่ใส่น็อตเสร็จก่อน อันนี้เราเปิดเครื่องก่อน แต่ว่าเราใส่ปุ่มทีหลัง แต่ตอนที่เราประกอบเครื่องเสร็จทุกอย่างแล้วเราต้องรีสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่เราใส่ปุ่มเราไม่ได้ปิดเครื่อง เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเปลี่ยนจอทำไมสแกนลายนิ้วมือไม่ได้ ที่สแกนไม่ได้เพราะว่าเปิดเครื่องก่อนใส่ปุ่มทีหลัง เราต้องทำการรีสตาร์ทเครื่องก่อนทีนึง นี่ค่ะ สองห้าสองหนึ่งศูนย์แปดใช่ไหมสองห้า สองหนึ่ง สองห้าสองหนึ่งแล้วก็อะไรนะฝน รหัส ศูนย์แปดสองห้าศูนย์แปด สองแปด สองแปดสองห้าศูนย์แปดอ้าวไปเข้าฉุกเฉินสองแปด สองห้า ศูนย์แปด โอเค ใช้งานได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ใส่น็อตแล้วก็ติดฝาหลังติดฝาหลังก็ติดกาวทีหลังเนาะ ตรงปุ่มไม่เรียบ ดันปุ่มให้ลงโค้งก่อน เมื่อกี้น็อตเรากระเด็นหายไปตัวหนึ่ง กดขอน็อตตัวหนึ่ง ได้แล้ว อันนี้ใส่น็อตเสร็จแล้วก็ติดกาวที่ฝาหลังได้เลย นี่ดูคราบกาวเก่าที่ฝาหลังที่เครื่องด้วยนะคะ ว่าคราบกาวมันหนาๆเราก็ต้องเอาออกก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ฝาไม่สนิท
เป็นเครื่อง
รุ่นอะไร
โอ้
มันเปื่อยแล้ว รอบที่สี่รอบที่ห้าแล้ว อันนี้ใส่กาวรอบจอแล้วก็รัดหนังยางได้เลยเนาะ อันนี้กาวก็ต้องใส่ตามร่องอะค่ะ ไม่ต้องใส่ให้หนามากใส่แค่เกลี่ย แค่พอลงร่อง สองแปดสองห้าศูนย์แปด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนหน้าจอ OPPO A ห้าสาม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ของร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ